สวัสดีครับ ผม Jennarong แพะซิ่งนะครับ วันนี้พามาชมต้นกระท่อม ที่ผมปลูกในกระถาง ปลูกไว้สองต้นนะครับ ตอนนี้กำลังแตกยอดเยอะเลยครับ ที่ตัดกิ่งไว้ครับ ตอนนี้ก็ได้ใส่ปุ๋ยคอกไปแล้วครับ ปุ๋ยขี้วัวนะครับ ขี้วัวแห้ง สำหรับคนที่พื้น พื้นที่น้อยนะครับ ปลูกหลังห้องเช่าครับ ปลูกในกระถาง ปลูกไว้กินเองครับ สองกระถางครับ ตอนนี้ก็ ลำต้นใหญ่แล้วครับ ต้นนี้ก็ตัดยอดไป แตกยอดแล้วครับนี่ ปลูกไว้กินเองครับ ต้มกินวันละใบครับ เพื่อเป็นยาครับ กินให้เป็นยาครับ แก้ปวดเมื่อยลดความดันเบาหวานได้ครับ ปลูกไว้กินเพื่อเป็นยาเป็นสมุนไพรครับ ลำต้นใหญ่ครับ ปลูกในกระถาง ลำต้นก็ใหญ่ครับ เพื่อเป็นไอเดียสำหรับคนที่ไม่มีพื้นที่นะครับ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางได้ครับสำหรับคนที่อยากปลูกครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ